เรื่องราวของแอนทนายสาวใหญ่ที่ประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องการงานและชีวิตคู่ จนกระทั่งวันหนึ่งกุสตาฟลูกติดของปีเตอร์ผู้เป็นสามีก็ได้ย้ายมาอยู่กับพวกเขา และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นรอยร้าวของครอบครัวที่แสนอบอุ่นของเธอ เพราะแอนได้เผลอแอบไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับลูกเลี้ยงจอห์นฮับ สตูดิโอขอเสนอ Queen of Hearts จากนี้เป็นการสปอยหนังล้วนๆถ้าพร้อมแล้วเรามาบุกอัดเป็ดน้อยรุ่นใหญ่กัน เริ่มเรื่องมาในเช้าวันสดใสแต่แอนกลับมีแต่ความหม่นหมองใจ เธอเลยเดินเข้าไปในป่า พอกลับมาก็เจอปีเตอร์กำลังแพ็คกระเป๋าเพื่อเดินทางไปที่สต็อกโฮล์ม เพราะตำรวจได้โทรมาแจ้งว่าได้มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับกุสตาฟ แอนก็อยากจะขอตามไปด้วย แต่ปีเตอร์ปฏิเสธ และขอให้แอนอยู่ดูแลลูกสาวฝาแฝดอยู่ที่นี่ แล้วภาพก็ตัดย้อนกลับไปในเช้าวันหนึ่ง ซึ่งแอนกับปีเตอร์ก็กำลังวุ่นวายในการเตรียมตัวออกไปทำงาน ด้วยความที่แอนเป็นทนายด้านปกป้องสิทธิเยาวชน ก็มีหลายครั้งที่มักจะพาเด็กๆมาที่บ้าน ซึ่งเป็นสิ่งที่ปีเตอร์ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะบ้านควรจะเป็นที่สำหรับครอบครัวเท่านั้น แต่แอนก็มักจะพยายามชี้ให้ปีเตอร์เห็นว่าสิ่งที่ทำเป็นการช่วยเหลือเด็กที่กำลังมีปัญหาต้องการที่พึ่ง เหมือนกับปีเตอร์ที่เป็นหมอคอยรักษาคนไข้ ในตอนเย็นปีเตอร์ก็ได้ไปรับกุสตาฟลูกชายของเขากับภรรยาเก่าที่สนามบิน ซึ่งแอนและลูกสาวฝาแฝดก็ให้การต้อนรับกุสตาฟเป็นอย่างดี และทั้งสองก็ได้ให้พวงกุญแจกับกุสตาฟเป็นของขวัญ ซึ่งทั้งสองดีใจมากๆ ที่จะได้มีพี่ชายสักที แต่ลึกๆในใจของแอนก็แอบกังวลอยู่ไม่น้อย เพราะกุสตาฟค่อนข้างที่จะเป็นเด็กเกเรหัวแข็ง แอนก็เลยไประบายกับช่างทำเล็บเพื่อนสนิทของเธอ หลังจากนั้นแอนก็กลับมาที่บ้าน เธอเข้าไปในห้องนอนของกุสตาฟเพื่อเช็คความเรียบร้อยพร้อมกับเก็บจานอาหาร ทันใดนั้นเธอก็หันไปเจอกุสตาฟที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จ เขานุ่งผ้าเช็ดตัวเดินออกมาจากห้องน้ำแอนตกใจเล็กน้อย แล้วก็ทักทายกุสตาฟนิดหน่อยก่อนจะเดินออกไป ในกลางดึกหญิงสาวพยานปากเอกก็ได้แวะมาหาแอนเพื่อขอถอนตัว เพราะเธอกลัวไม่มีคนเชื่อ ซึ่งแอนก็บอกว่าถ้าหญิงสาวไม่กล้าทำคนร้ายก็จะลอยนวลแล้วแอนก็ให้เธอกลับไปคิดให้ดีๆ วันต่อมาแอนก็ไปรับลูกฝาแฝดที่ไปเรียนขี่ม้ากลับมาบ้าน และแอนก็ได้ยินปีเตอร์ทะเลาะกับกุสตาฟอย่างหนัก กุสตาฟไม่พอใจ เดินออกจากบ้านปิดประตูเสียงดัง แล้วก็เดินเข้าป่าไป ตกเย็นมาปีเตอร์ก็ได้ระบายกับแอนเรื่องพฤติกรรมของกุสตาฟที่ก้าวร้าวและแย่ลงทุกวัน แอนก็ได้แต่ปลอบใจสามี ทันใดนั้นก็ได้มีโทรศัพท์จากโรงพยาบาล โทรมาตามปีเตอร์ให้ไปรักษาด่วน วันต่อมาแอนก็ต้องไปที่ศาลซึ่งผลก็คือเธอแพ้คดีทำให้หญิงสาวที่ไปเป็นพยาน เสียใจมากที่ศาลไม่รับฟังคำให้การของเธอทำให้คนร้ายนั้นรอดไปได้ ก่อนกลับมาบ้าน แอนก็บังเอิญไปเจอกับชายคนนี้ เธอก็เลยต่อว่าเขาด้วยความไม่พอใจ พอแอนกลับมาบ้านก็ต้องตกใจเพราะบ้านของเธอถูกงัดมีข้าวของหายไปบางส่วนแต่โชคดีที่โจรนั้นหนีไปแล้วแอนเลยรีบโทรไปบอกปีเตอร์หลายวันต่อมาในขณะที่แอนซักผ้าเธอได้เจอพวงกุญแจในกระเป๋ากางเกงของกุสตาฟซึ่งแอนจำได้ว่ามันคือพวงกุญแจที่ฝาแฝดให้กุสตาฟเป็นของขวัญแต่ที่แปลกก็คือก่อนหน้านี้แอนเจอพวงกุญแจตกอยู่หน้าบ้านซึ่งเธอก็เก็บมันไว้ในกระเป๋าและยังไม่ได้คืนให้กุสตาฟและนั่นก็ทำให้แอนรู้ว่ากุสตาฟนี่แหละคือคนที่เข้ามางัดบ้านวันนั้นแอนก็เลยเรียกกุสตาฟมาคุยซึ่งกุสตาฟก็ยอมรับแต่โดยดีแอนเลยยื่นข้อเสนอว่าเธอจะไม่บอกเรื่องนี้กับปีเตอร์แต่กุสตาฟต้องปรับปรุงตัวเองใหม่และตั้งแต่วันนั้นกุสตาฟก็ทำตัวดีขึ้นเข้ากับฝาแฝดได้ดีจนทำให้ปีเตอร์รู้สึกสบายใจมากในเย็นวันนี้กุสตาฟก็ได้พาสาวสวยมาดื้อๆดื่มที่บ้านซึ่งในคืนนี้ปีเตอร์ก็ไม่อยู่บ้านเพราะเขาไปทำงานแต่แอนก็ไม่ได้ว่าอะไรปล่อยให้เด็กๆอยู่กันตามสบายส่วนเธอก็กลับไปทำงานต่อแต่เสียงการบุกอัดเป็ดน้อยของกุสตาฟก็ดังลั่นบ้านกันเลยทีเดียวด้วยความที่แอนดื่มไวน์ก็เลยมึนๆเหงาๆที่สามีไม่อยู่บ้านเธอจึงถอดเสื้อดูรูปร่างของตัวเองอยู่ในกระจกพอสามีกลับมาแอนก็ไม่รอช้ารีบจัดการชวนสามีดื้อๆดื่มอย่างเร่าร้อนวันต่อมาแอนก็พากุสตาฟกับฝาแฝดไปเล่นน้ำที่ลำธารซึ่งทั้งสี่คนแม่ลูกก็เข้ากันได้ดีมากๆพวกเขาพากันเล่นน้ำอย่างสนุกสนานพอกลับมาที่บ้านแอนกับกุสตาฟก็ช่วยกันส่งฝาแฝดเข้านอนจากนั้นแอนก็ชวนกุสตาฟดื่มซึ่งเธอก็ได้เปิดใจคุยกับเขาเรื่องชีวิตและความเป็นอยู่ของกุสตาฟที่สต็อกโฮล์มแล้วกุสตาฟก็ได้โชว์รอยสักที่เขาสักเองให้แอนดูแอนก็เลยอยากได้บ้างเธอจึงขอให้กุสตาฟสักให้เธอบ้างซึ่งก็ดูเหมือนว่าแม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงจะเข้ากันได้ดีมากๆวันต่อมาแอนกับปีเตอร์ได้ชวนเพื่อนๆมาทานอาหารที่บ้านในช่วงเวลากลางวันแอนเมาและเธอก็อยากจะชวนทุกคนเต้นแต่ก็ไม่มีใครเต้นกับเธอแอนเลยเซ็งจึงลงมานั่งคนเดียวที่นอกบ้านกุสตาฟก็เลยเดินมาเห็นแอนเขาจึงชวนเธอไปดื่มต่อที่บาร์ข้างนอกทั้งสองออกไปด้วยกันโดยไม่ได้บอกใครพวกเขาดื่มกันไปคุยกันไปอย่างถูกคอแล้วก็มีจังหวะที่ทั้งสองได้สบตากันและแอนก็ได้เผลอจูบกุสตาฟไปหนึ่งทีกุสตาฟก็อึ้งแล้วก็ขอตัวกลับบ้านก่อนแอนก็ได้แต่นั่งงงกับสิ่งที่เธอเพิ่งทำลงไปพอแอนกลับมาก็ทะเลาะกับปีเตอร์เรื่องที่เธอหายไปทิ้งให้เขาดูแลแขกอยู่คนเดียวและปีเตอร์ก็ทิ้งให้แอนเก็บแก้วชามไปล้างคนเดียวในวันหยุดทุกคนในครอบครัวต่างอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาในขณะที่กุสตาฟกับแอนกำลังนั่งมองฝาแฝดกับปีเตอร์เล่นซ่อนหากันเขาก็ได้เผลอเอื้อมมือไปสัมผัสที่แขนของแอนก่อนที่เขาจะลุกวิ่งออกไปเล่นกับน้องๆซึ่งนั่นก็ทำให้แอนรู้สึกร้อนเผาและใจเต้นรัวๆในคืนนี้ทั้งคืนแอนก็ได้คิดถึงเหตุการณ์นั้นไม่หยุดและยิ่งในตอนนี้สามีก็ไม่อยู่ออกไปทำงานแอนเลยตัดสินใจ เดินไปหากุสตาฟที่ห้อง ซึ่งกุสตาฟก็กำลังนอนอ่านหนังสืออยู่ ทั้งสองสบตากัน ดูเหมือนว่าความต้องการของทั้งสองตรงกัน แอนเดินตรงไปหากุสตาฟแล้วเธอก็ลงไปคุยกับไส้เดือนของเขา แล้วทั้งสองก็ดื้อดื้อดื้อดื่มกันอย่างเร่าร้อน แมตช์นี้เป็ดน้อยรุ่นใหญ่ บุกขย่ำไส้เดือนวัยใสสุดมัน หาดูได้ในหนังเต็มนะครับจอนเมื่อยมือ จากนั้นแอนก็กลับมาที่ห้องด้วยความรู้สึกผิดและอิ่มเอม วันต่อมาแอนก็ได้ไปซื้อคอมพิวเตอร์ให้กุสตาฟเพื่อเป็นของขวัญให้เขาใช้ในการเรียน ซึ่งปีเตอร์ก็ทั้งดีใจและขอบคุณแอนที่ยอมรับลูกชายของเขาทำให้เย็นนี้ปีเตอร์ตอบแทนภรรยา โดยการพาเธอไปดินเนอร์ โดยให้กุสตาฟอยู่บ้านดูแลสองฝาแฝดและปีเตอร์กับแอนก็กลับมาบ้านในช่วงดึกแล้วทั้งสองก็ดื้อดื้อดื้อดื่มกันอย่างเร่าร้อน วันต่อมาแอนก็หยุดอยู่บ้านกับลูกๆโดยความที่ปีเตอร์ไม่อยู่ ทั้งสองก็เลยแอบจัดนัดกระชับมิตรกันในห้องน้ำในขณะที่ฝาแฝดกำลังหลับในช่วงหลังๆมานี้ ทั้งสองเริ่มดื้อดื้อดื้อดื่มกันบ่อยขึ้น บางครั้งก็เกือบโดนปีเตอร์จับได้ ความสัมพันธ์มันก็เริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความรัก ในวันหนึ่ง หลังจากที่ทั้งสองดื้อดื้อดื้อดื่มกันเสร็จแล้วกุสตาฟก็ได้อัดเสียงพูดคุยกับแอน ซึ่งพวกเขาก็ได้พูดคุยกันถึงความสัมพันธ์ลับของพวกเขา พอถึงวันเกิดของฝาแฝดก็ได้มีคนมากมายมาร่วมงาน ในขณะที่แอนกำลังเตรียมของกุสตาฟก็เข้ามากอดจูบแอน ซึ่งแอนก็พยายามห้าม เพราะเธอกลัวว่าจะมีใครผ่านมาเห็น ทันใดนั้นลีน่าเพื่อนสนิทของแอนก็มาเห็นเขา ซึ่งลีน่าก็รับไม่ได้ ทางด้านของแอนก็ได้แต่ยืนอึ้งลีน่ารู้สึกโกรธและผิดหวังในตัวของแอน เธอก็เลยพาลูกชายกลับบ้านทันที ถึงแม้แอนจะพยายามห้ามก็ตาม จากนั้นแอนก็โมโหไม่คุยไม่สนใจกุสตาฟทำให้กุสตาฟเสียใจมาก เขาก็เลยป่วนงานวันเกิด โดยปีนขึ้นไปบนต้นไม้ แล้วก็ชวนพ่อทะเลาะก่อนที่จะกระโดดลงมา ซึ่งปีเตอร์ก็รู้สึกแย่มากๆ ที่กุสตาฟกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว วันต่อมาแอนก็ได้เรียกกุสตาฟไปคุยกัน2ต่อ2ในป่า เพื่อที่จะบอกเลิกและยุติความสัมพันธ์ กุสตาฟรู้สึกเสียใจมากๆ แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ด้วยความที่ความสัมพันธ์ของปีเตอร์กับกุสตาฟไม่ดีขึ้นเลย ปีเตอร์จึงตัดสินใจจะไปเที่ยวออกทริปกับกุสตาฟกันตามประสาผู้ชายสักอาทิตย์เผื่อว่าอะไรอะไรจะดีขึ้น ซึ่งแอนก็เห็นด้วย วันต่อมาแอนก็ได้แวะเอาขนมไปให้ลีน่า แต่ลีน่าก็ยังไม่อยากคุยกับแอนเท่าไหร่ เธอเลยหันไปทักทายฝาแฝดแทน ซึ่งแอนก็รู้สึกแย่มากๆ จากนั้นแอนก็ไปส่งเด็กๆไปเรียนขี่ม้าต่อ แอนกลับมาบ้านคนเดียว ซึ่งในตอนนี้แอนรู้สึกเครียดมาก เธอเสียใจกับสิ่งที่ได้ทำลงไปเหม่อลอยจนถึงขั้นขับรถเข้าข้างทาง ในระหว่างที่จะไปรับฝาแฝดกลับบ้าน แต่ก็ยังดีที่เธอไม่เป็นอะไรมากทำให้แอนต้องส่งรถไปซ่อม และนั่งแท็กซี่พาลูกๆกลับมาบ้านแทนพอกลับมาบ้านแอนก็ต้องแปลกใจ ที่สองพ่อลูกกลับมาเร็วกว่ากำหนดในตอนเย็นหลังจากปีเตอร์และแอนส่งฝาแฝดเข้านอนปีเตอร์ก็ได้ถามแอนว่าจริงไหมที่กุสตาฟบอกว่าแอนกับกุสตาฟแอบซัมบลาฮากันซึ่งปีเตอร์ก็ถามแอนด้วยน้ำเสียงที่ไร้ความโกรธและพร้อมที่จะให้อภัยแต่แอนกลับปฏิเสธและโกรธมากๆแถมยังบอกอีกว่าถ้าปีเตอร์ไม่เชื่อเธอก็ไม่มีอะไรจะพูดเธอยังย้ำอีกว่าที่กุสตาฟพูดแบบนั้นเพราะเขาเกลียดเธอและต้องการจะทำลายครอบครัวของเราและแท้จริงแล้วคนที่งัดบ้านของเราในวันนั้นก็คือกุสตาฟและแอนก็เล่นใหญ่เก็บเสื้อผ้าออกจากบ้านซึ่งนั่นมันก็ทำให้ปีเตอร์เชื่อแอนและคิดว่านี่เป็นแผนของกุสตาฟซึ่งปีเตอร์ก็ขอโทษแอนพร้อมกับขอให้เธออยู่ต่อวันต่อมาแอนก็รีบไปที่ห้องของกุสตาฟพร้อมกับขโมยเอาเทปที่แอนคุยและอัดเสียงไว้กับกุสตาฟเพื่อเอาไปทำลายเรียกได้ว่าการเป็นทนายของแอนทำให้เธอรู้ว่าต้องทำลายหลักฐานอะไรบ้างที่ไม่ให้กุสตาฟใช้มันเล่นงานเธอได้ปีเตอร์เรียกกุสตาฟมาคุยต่อหน้าพร้อมกับแอนด้วยซึ่งกุสตาฟก็เสียใจมากที่พ่อไม่เชื่อเขาและแอนก็เดินไปลูบหัวกุสตาฟกุสตาฟก็เลยโมโหถุยน้ำลายใส่หน้าแอนก่อนจะเดินจากไปวันต่อมากุสตาฟก็ต้องเก็บเสื้อผ้าและต้องถูกส่งไปที่โรงเรียนประจำซึ่งปีเตอร์ก็เป็นคนไปส่งและสองฝาแฝดก็เสียใจมากที่พี่ชายจะไม่อยู่กับพวกเธอแล้วสามคนพี่น้องกอดลากันแน่นหลังจากนั้นไม่นานกุสตาฟก็ได้มาหาแอนอยู่ที่ทำงานเพื่อขอให้แอนยอมรับกับพ่อว่าเขากับแอนเป็นชู้กันเพราะกุสตาฟไม่อยากให้พ่อคิดว่าเขาเป็นคนโกหกซึ่งแอนก็ปฏิเสธและไล่กุสตาฟออกไปแต่กุสตาฟไม่ยอมลดละความพยายามเขาได้กลับมาหาพ่อที่บ้านแต่กลับมาเจอแอนแทนแอนก็ไล่กุสตาฟกลับไปอย่างไม่ใยดีในตอนนี้กุสตาฟเสียศูนย์มากๆเหมือนไม่มีใครต้องการเขาแม้แต่พ่อแท้ๆยังคิดว่าเขาโกหกวันเวลาล่วงเลยจนมาถึงช่วงปีใหม่แอนกับปีเตอร์ก็ได้ชวนเพื่อนๆมาฉลองที่บ้านซึ่งแอนก็ดีใจมากที่ลีน่าเพื่อนสนิทของเธอยอมมาร่วมงานด้วยแต่ทั้งสองก็ไม่คุยกันอย่างสนิทเหมือนเดิมแล้วปีเตอร์ก็ได้รับข่าวร้ายจากทางโรงเรียนว่ากุสตาฟหายไปตั้งแต่ช่วงคริสต์มาสจนตอนนี้ยังไม่มาโรงเรียนเลยแอนก็ได้แต่ปลอบใจสามีว่าอย่าคิดมากแล้วภาพก็ตัดมาที่ปัจจุบันปีเตอร์กำลังเดินทางไปที่สต็อกโฮล์มเนื่องด้วยตำรวจได้โทรมาแจ้งข่าวร้ายเกี่ยวกับกุสตาฟในคืนนี้ปีเตอร์ก็กลับมาด้วยท่าทีที่เศร้ามากๆเพราะว่ากุสตาฟได้เสียชีวิตแล้วนายพรานไปเจอศพของเขานอนแข็งตายอยู่ในป่าจึงไปแจ้งตำรวจซึ่งปีเตอร์ก็เล่าให้แอนฟังทั้งน้ำตาแอนก็อึ้งแล้วเธอก็แอบมาร้องไห้ในห้องน้ำคนเดียวพอรู้สึกว่าการที่กุสตาฟตายนั้นเป็นความผิดของเธอซึ่งทั้งชีวิตของเธอพยายามอย่างมากที่จะช่วยเด็กๆที่ตกเป็นเหยื่อแต่ในตอนนี้เธอกลับเป็นคนทำร้ายชีวิตเด็กคนหนึ่งด้วยมือของเธอเองแล้วแอนก็ได้เกิดนิมิตเห็นกุสตาฟที่มองดูเธอด้วยท่าทีที่นิ่งเฉยวันต่อมาแอนปีเตอร์และฝาแฝดก็ได้เตรียมตัวเดินทางไปงานศพของกุสตาฟที่สต็อกโฮล์มแล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดแชร์ให้จอนด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ